สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันศุกร์แห่งชาตินะคะ วันศุกร์แห่งชาติ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คนที่อยู่ในหัวสมองเราตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ คนค่ะ ไพ่ความรู้สึกออกไพ่มาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ สิ่งที่หน่อยอยากจะบอกก็คือณเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณแสดงออกไปทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่สามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึกดีกับคุณในระดับหนึ่ง ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหน่อยให้ตอนนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ ในความรู้สึกดีๆของเขา เพราะว่าคุณน่ะสร้างกำแพงไว้ค่อนข้างเยอะ คุณแสดงจุดยืนไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วคุณเป็นคนที่แสดงออกให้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 คนรอบข้างเห็นว่าคุณน่ะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยนะคะ หน่อยว่าไพ่พยายามที่จะสื่อว่าหากคุณที่คิดที่อยากที่จะมีใครสักคนเข้ามาจริงๆ สิ่งแรกเลยก็คือคุณต้องปรับ mindset หรือคุณต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแสดงออก คุณต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ ให้คนภายนอกเขารู้สึกว่าคุณอยากที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือมีความรู้สึกดีๆให้มีพลังงานบวกให้นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปอ่ะหาก หน่อยถามอย่างนี้ให้ดีกว่า หากคุณเปิดใจหรือแสดงความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะมีใครสักคนหรือว่าออกมาจากพื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณแล้วเนี่ย เปิดโลกกว้างออกมาแสดงให้คนเขาเห็นแล้วว่าคุณอยากที่จะมีใครจริงๆจังๆแล้วเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไร หากคุณแสดงออกว่าโอเคฉันอยากเปิดใจแล้วนะ ฉันอยากที่จะมีใครสักคนแล้วนะ หน่อยขอสามใบนะคะเดี๋ยว เห็นไหมคะทุกคน ความรู้สึกดีๆ การที่มีใครเข้ามา มันจะมีใครเข้ามาในโลกของคุณมากขึ้นนะคะ คุณจะมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะทำให้ให้คนที่กล้า คนที่มองคุณอยู่เนี่ย หรือว่าคนที่อยู่ในความคิดของคุณเนี่ย กล้าที่จะเข้ามานะคะ มาสานต่อนะคะ มาเขาเรียกว่ามาปฏิสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่หน่อยไม่ได้ว่าไม่ดีนะคะ การมุ่งมั่นตั้งใจ การมีความทะเยอทะยาน การที่อยู่ในจุดของตัวเองโดยไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้คุณนะคะ เปิดใจแล้วก็เปิดออกไปสู่โลก โลกภายนอกนะคะ ให้ใครที่เขามองคุณอยู่สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ของคุณบ้างนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณจะกลายเป็นคนที่จะมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความเก่งอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเป็นคนที่เข้าถึงยากนะคะ หลังจากนี้หากคุณมีการเปิดใจหรือแสดงให้คนรอบข้างนะคะ หรือว่าใครคนนั้นเห็นว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจ สิ่งที่จะเข้ามาไม่ใช่แค่เขานะคะ จะมีคนต่างๆเข้ามามากมายนะคะ ใน ใน ในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปคุณจะเป็นคนที่จะได้เลือกว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นใครคนนั้นที่อยู่ในความรู้สึกของคุณ แต่ว่าคุณต้องปลดล็อกก่อนนะคะ ปลดล็อกความรู้สึก ปลดล็อกพื้นที่ของตัวเองก่อน เพื่อที่จะให้มีใครที่อยากที่จะมาพยายามในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เปิดมาเป็นไพ่แบบ อื้อฮือ เขาหาพื้นที่เข้าหาคุณไม่ได้เลย หนึ่ง เหรียญ ห้า ไม้เท้า การทำงาน การก่อร่างสร้างตัว ความมั่นคงในความรู้สึก เอ่อ อัศวินถือดาบ กับความ เอ่อ มุ่งมั่นตั้งใจ การโฟกัสนะคะ ความจิตใจดีต่าง ๆ นานา ไม่มีไพ่รู้สึก ความรู้สึกมาโผล่ใบสุดท้าย คุณจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เพียงแต่ว่า แล้วมีเข้ามาเยอะด้วย เพราะคุณเป็นคนที่คุณสมบัติดีมาก ๆ นะคะ อยากมี จะมีคนที่อยากที่จะฟันฝ่าอุปสรรคเข้ามาในโลกของคุณ เพียงแต่ให้คุณเปิดโลกของคุณก่อนนะคะ เปิดใจดึงดูดให้มีใครเข้ามา เพื่อที่คุณจะได้เลือกว่าใครที่เหมาะสมนะคะ คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองนะคะ โอเค หน่อยไปอย่างจริงจังแล้วค่ะ บ๊ายบาย